คำชะโนดและทะเลบัวแดงอุดรธานีเปิดรับนักท่องเที่ยวตามนโยบายเปิดประเทศ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีเปิดรับนักท่องเที่ยวคำชะโนดอำเภอบ้านดุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เมื่อวานนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนได้เปิดอย่างเป็นทางการหลังจากปิดมานานกว่า 6 เดือน ซึ่งก่อนเปิดได้ประกอบพิธีบวงสรวงปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุมมา โดยจัดพานบายศรีพญานาคเศียร 9 ชั้น และเครื่องบูชาผลไม้อาหารคาวหวานต่างๆ อีก 9 ชนิด โดยมีนายวิรุธวิสิทธิ์ศิลป์นายอำเภอบ้านดุงเข้าร่วมพิธีด้วย ถือเป็นการบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าก่อนจะมีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวคำชะโนด ซึ่งได้มีคณะนางรำรำถวายปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุมมาบริเวณลานบวงสรวง ถือฤกษ์คำชะโนดพร้อมแล้วสำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยว โดยเมื่อวานนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะได้เข้าไปตรวจความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยว ในส่วนมาตรการของจังหวัดอุดรธานีได้กำหนดให้ผู้เข้าสักการะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเที่ยวคำชะโนด โดยลงทะเบียนเข้าสักการะกำหนดให้เข้าได้รอบละ 50 คน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เข้าชมได้ประมาณ 2,000 คน ส่วนวันเสาร์และอาทิตย์ให้เข้าชมได้ 3,000 คน สำหรับประชาชนที่จะเข้ามาสักการะต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์อย่างน้อย 2 เข็ม หากไม่มีหลักฐานรับรองการรับวัคซีนคณะกรรมการจะไม่อนุญาตให้เข้าสักการะ ซึ่งการลงทะเบียนล่วงหน้าจะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวก ไม่ต้องมารอคิวแออัดและทราบล่วงหน้าว่าจะเข้าสักการะได้เวลาใด เช่นเดียวกับผู้ค้าขายในพื้นที่ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วทุกคนและผ่านการได้รับวัคซีนครบด้วย ส่วนที่ทะเลบัวแดงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีอีกแห่งหนึ่งก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวเช่นกัน โดยนายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยประธานอาวุโสหอการค้าจังหวัดอุดรธานีพร้อมคณะลงพื้นที่ทะเลบัวแดงสำรวจติดตามความพร้อมและให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดง ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามทำความสะอาดกำจัดวัชพืช ส่วนนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวก็ต้องได้รับวัคซีนครบ 2 โดสเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่และผู้ให้บริการพร้อมมาตรการเข้มงวดในการท่องเที่ยวซึ่งตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปทะเลบัวแดงหลายพันไร่ก็จะบานสะพรั่งให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีทั้งคำชะโนดและทะเลบัวแดงที่เปิดรับนักท่องเที่ยวตามนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลกิติพงษ์ถวายชัย สวท.อุดรธานีสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1รายงานครับ